คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่นะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนกรกฎาคม 2566 นะของคนที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนหรือชาวราศีมิถุนดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยมาดูกันว่าชาวมิถุนในเดือนกรกฎาคม 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะคลิกลิงก์ Line Official ก็ดีทักมาทาง Inbox ทางเพจก็ได้ทุกช่องทางเลยทักมาจองคิวก่อนนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะคนที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนหรือราศีมิถุนในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาโอ้โห ต้องบอกเลยการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะเหมือนกับว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไรดูจะสามารถผ่านพ้นนะแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ดีทีเดียวนะพลังกายพลังใจเต็มเปี่ยมความสามารถล้นเหลือมีโอกาสที่การงานความมั่นคงจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องของสุขภาพอาจจะระวังเรื่องของอาการปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะปวดเมื่อยร่างกายนะ ปวดเมื่อยเนื้อตัวจากการที่ใช้ร่างกายเยอะนะอาจจะเป็นในลักษณะนั้นนะในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สิน ดูจากพลังงานต้องบอกว่าพึ่งตัวเองเป็นสำคัญนะคะมันเหมือนกับว่าพึ่งคนอื่นได้ไหมก็ พึ่งคนอื่นก็อาจจะได้ระดับหนึ่งแต่หลักๆถ้าพึ่งตัวเองอ่ะมันจะทำให้คุณมีโอกาสทางการเงินมากกว่าเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินช่วงเวลานี้ ยึดหลักสร้างด้วยตัวเองจะดีที่สุดเลยนะในเดือนกรกฎาคม 2566 นะชาวมิถุนนะ มีโอกาสที่จะต้อง ดิ้นรนแล้วก็สร้างด้วยตัวเองและจะมีการเงินที่ดีเข้ามานะต่อมาเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างเป็นอย่างไรเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างนะก็สนับสนุนส่งเสริมดีแต่ในขณะเดียวกันมันเหมือนกับว่าเขาก็มองคุณเป็นที่พึ่งเหมือนกันเนาะ อาจจะเหมือนคุณต้องดูแลนะ พี่น้องคนรอบข้างเหมือนกันหรือเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นที่พึ่งอ่ะนะหรือมองว่าคุณเป็น คน ให้ความเคารพคุณเยอะหรือเป็นไปได้ว่าเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวคุณช่วงเวลานี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าเยอะหน่อยนะหรือต่างวัยหรืออาจจะแก่กว่าก็ได้และเขามองคุณเป็นที่พึ่งหลักของเขาเลยช่วงเวลานี้ในเรื่องของหลักฐานบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนความมั่นคงดูจากพลังงานมีโอกาสสร้างความมั่นคงได้นะ คือ1คือตัวคุณเอง2คือครอบครัวสนับสนุนส่งเสริมผลักดันทำให้มันมีความมั่นคงเกิดขึ้นมีหลักมีฐานคนในครอบครัวจะช่วยเหลือกันทำให้ครอบครัวมีหลักมีฐานมีความมั่นคงได้นะมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินมีที่ดินนะคะ ลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักเป็นอย่างไรลูกหลานบริวารลูกน้องดูจากพลังงานก็อยู่ในโอวาทดีนะ อยู่ในโอวาทดีเชื่อฟังดีในขณะเดียวกันคนรักถ้าเกิดคุณโสดอยู่ระวังนิดนึงคนเข้ามาอาจจะมีเจ้าของแล้วส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะ ยังคงมีความคลุมเครืออยู่ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้เสน่ห์แรงนิดนึงทั้งคุณและคู่นะอาจจะมีอาการหึงหวงกันนิดนึงก็เติมความหวานให้กันหน่อยจะได้สบายใจกันทั้งคู่นะต่อมาปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นคืออะไรเรื่องเงินนะเห็นไหมให้เก็บเงินเก็บทองไว้เป็นช่วงเวลาที่ต้องเก็บเงินเก็บทองบริหารจัดการการเงินให้ดีค่ะนะแล้วมันจะคล่องตัวจะไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้นะแก้ไขได้อยู่แล้วนะปัญหาอุปสรรคคือ มันเป็นสิ่งที่แก้ไขได้ไม่ใช่ว่ามันจะหยุดแบบนี้นะทุกสิ่งบนโลกใบนี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะมันไม่ได้จีรังยั่งยืนมันไม่ได้เกิดแบบนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วเกิดขึ้นแล้วก็ดับเกิดขึ้นแล้วก็ดับนะไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเหมือนกันเรื่องการเงินเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็ดับนะคุณแค่ โลกนี้มีปัญหาผู้มีปัญญาจะต้องแก้ปัญหาทั้งหลายแหละจะต้องแก้ด้วยปัญญาแค่นั้นเองนะต่อมาเรื่องของความรักเจาะลึกกันนิดหนึ่งถ้าโสดอยู่อย่างที่บอกไปมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแต่อาจจะมีคนที่มีเจ้าของปะปนมาด้วยเพราะฉะนั้นเลือกดีๆนะคุณอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะเพราะฉะนั้นคุณมีทางเลือกมีช้อยส์เยอะเพราะฉะนั้นอย่ารีบนะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะระวังคำพูดและการสื่อสารนิดหนึ่งช่วงเวลานี้มีโอกาสขัดอกขัดใจกัน ไม่ถูกอกถูกใจกันได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ คนที่ มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้ระวังคำพูดและการสื่อสารนะสื่อสารดีส่งผลดีสื่อสารไม่ดีทะเลาะเบาะแว้งกันได้และอย่างที่บอกไปนะเสน่ห์แรงทั้งคู่อาจจะมีหึงหวงกันหน่อยก็อ่อนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเติมพลังความหวานกันเข้าไปถ้างอนกันก็คือเขาให้เข้าใจว่าเขารักเราเขาถึงงอนเราเขาถึงห่วงเรานึกออกไหมนะพูดดีกันไว้นะความสัมพันธ์จะดีต่อมาค่ะในเรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งคือชีวิตจะมีช้อยส์มีทางเลือกเยอะนะช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่ารีบ ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจและทุกอย่างมันจะโอเคเองนะแล้วก็อะไรที่คุณคาดหวังไว้ให้ลงมือทำนะอย่ามัวแต่คิดถ้าคิดอย่างเดียวมันไม่เกิดต้องลงมือทำด้วยนะคะความสำเร็จดูจากพลังงานยิ่งทำยิ่งมียิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งรวยเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของการเงินเรื่องของความสำเร็จคุณทำได้อยู่แล้วแต่คุณต้องลงมือทำด้วยตัวเองอย่าหวังพึ่งคนอื่น พึ่งตนอัตนิอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วมันจะสำเร็จแล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้น ต่อมาเรื่องของการงานกันบ้างการงานเห็นไหม การงานก็มีโอกาสทางการเงินเข้ามาเนี่ยเห็นไหมมีโอกาสเยอะแยะมากมายมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าถ้าทำธุรกิจก็มีการเงินเข้ามาแบบรัวๆแค่คุณจะต้องสร้างด้วยตัวเองแค่นั้นเองแล้วก็บริหารจัดการให้ดีนะแล้วการเงินมันจะไม่เป็นปัญหาเลยเนี่ยดูจากพลังงานอ่ะโอ้โหการเงินมาแบบรัวๆนะต้องบอกเลย นะโชคลาภมีไหมขอดูพลังงานหน่อยต้องบอกโชคลาภอาจจะมาหลังจากนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพลังงานความคิดของคุณด้วยบางครั้งบางทีคุณคิดลบ คุณเครียดคุณไปจดจ่อกับสิ่งที่คุณไม่ได้ไม่มีจดจ่ออยู่นั่นแหละแล้วคุณก็เลยเรียกสิ่ง ความไม่โชคดีความไม่สมหวังเข้าสู่ชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอดทนนิดนึงพยายามโฟกัสสิ่งดีๆที่มีนะและอดทนไม่นานโชคลาภมาแน่นะแต่คุณต้องลงมือทำให้เต็มที่ก่อนในหน้าที่ของคุณแล้วโชคลาภเขาจะตามมาเขาจะช่วยเขาจะสนับสนุนเขาจะช่วยเหลือเขาจะมาทำให้ชื่นใจเพิ่มเติมเขาจะมาเป็นรางวัล เนาะนะคะสุดท้ายอะไรที่ต้องระมัดระวังอีก สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนตอนนี้คุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเยอะแล้วลืมในแบตหมดไปซะก่อนเติมอีกสักหน่อยนึงนะก็คือว่าบางครั้งบางทีคุณไป โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเยอะนะคะ ก็เลยไปทำให้เนาะ ลืมใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เลยส่งผลเพราะฉะนั้นแล้วพยายามนะ balance ชีวิตให้ดีสมดุลชีวิตให้ดี work life balance และทุกอย่างจะดีเองเนาะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวมิถุนเนาะในเดือนกรกฎาคม 2566 นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูและก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย